ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็สืบเนื่องจาก เรื่องร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่ง ได้ผ่านการพิจารณาของสภาในวาระที่สามไปแล้ว และกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ในที่ประชุมวุฒิสมาชิกวุฒิสภา สืบเนื่องจากการแถลงข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้า และก็การแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนฝ่ายต่างๆนะครับ พรรคเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็นห่วงใยของบ้านเมืองก็พยายามจะติดตามรับฟัง อย่างที่ผมได้กราบเรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าวันนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ ดำเนินเป็นแนวนโยบายก็คือฟังให้เยอะคิดให้มากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ได้ดำเนินการมาตลอดเมื่อฟังให้เยอะคิดให้มาก แล้วก็ได้ดูสถานการณ์ต่างๆ ที่กำลังคลี่คลายไปในปัจจุบันจึงกราบเรียนท่านอย่างนี้ฮะว่า โดยเจตนารมณ์ในการได้ออกกฎหมายและผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมครั้งนี้ นัยยะสำคัญที่ที่สำคัญยิ่งที่สุดก็คือเราอยากเห็นความขัดแย้งของประเทศเนี่ย ให้ยุติลง อยากจะก้าวพ้นความขัดแย้งและให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ เพราะว่าวันนี้นี่สังคมไทยเราเป็นที่มุ่งหวังจากผู้คนต่างๆ รวมทั้งภูมิประเทศประเทศต่างๆในในภูมิภาคนี้นะครับ อยากเห็นประเทศเดินหน้าไปแล้วก็เป็น เป็นเป้าหมายในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคเพื่อทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองต่อไป แต่ว่าหลังจากที่ผ่าน ผ่านการดำเนินการในวาระที่สามจากสภาผู้แทนราษฎรและเข้าไปแล้วเนี่ย ความต้องการในการที่อยากจะเห็นประเทศเดินหน้าไปได้ และอยากเห็นความขัดแย้งมันยุติลงในแต่ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ได้มีการพูดจาและก็ทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนหลายเรื่องก็คลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริง และความเป็นจริง เช่นเนื้อหาสาระในร่างหลายๆอย่างเนี่ยก็ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงที่เป็นอยู่ ก็ก่อให้เกิดความสับสน เกิดความไม่สบายใจ และก็ทำให้ดูเหมือนความขัดแย้งจะไม่มีข้อยุติและจะยิ่งบานปลายไป อันนี้ก็เราเฝ้าดูด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ผมกราบเรียนว่าสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้พูดเมื่อเช้านี้แถลงต่อสื่อมวลชนก็คือความมุ่งหวังของรัฐบาลที่อยากเห็นประเทศเข้าสู่ความปรองดองอันนั้นเป็นหัวใจสำคัญ ท่านได้พูดไว้ในวันที่ท่านเข้ารับตำแหน่งว่า อยากแก้ไขไม่อยากแก้แค้นนะครับ อยากให้ประเทศเดินหน้า อยากให้ความปรองดองเกิดขึ้น แต่ว่าในณวันที่เราได้ผลักดันร่างนิรโทษกรรมเข้าไป แล้วก็เพื่อจะหาจุดมุ่งหมายตรงนี้ให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยก็เกิดความไม่สบายใจไม่เข้าใจกันหลายๆฝ่าย เพราะฉะนั้นพรรคได้ปรึกษาหารือกันใน ผู้ใหญ่ของพรรคนะได้ปรึกษาหารือกันในพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนะครับ และสสที่ได้ร่วมกันโหวตในสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยจึงมีความเห็นว่า ขณะนี้ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเข้าสู่ การพิจารณาของวุฒิสภานะครับ วุฒิสมาชิก ก็เราเคารพการตัดสินใจของวุฒิสภาที่จะพิจารณาต่อไปและเพื่อยุติความขัดแย้งต่างๆนะครับ เรายอมรับผลการตัดสินทั้งหมดที่วุฒิสภาจะพิจารณานะครับ ก็กลับไปสู่สภาวะปกติ และก็ทุกอย่างก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ทุกคนอยากเห็นนะครับ ใครที่ได้ทำอะไรไว้นะครับ ได้สร้างความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับประเทศชาติ กระบวนการยุติธรรมก็ต้องดำเนินการเพื่อจะให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรายอมรับการตัดสินของวุฒิสภาที่จะเกิดขึ้นในต่อถัดจากนี้ต่อไปนะครับ ก็ ผมถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นความงดงามในกระบวนการประชาธิปไตยนะครับ เป็นการแสดงความเห็น การแสวงหาทางออกของประเทศโดยความสงบนะครับ แล้วก็ได้พยายามเสนอเรื่องราวต่างๆ จึงต้องขอกราบขอบพระคุณวุฒิสมาชิก วุฒิสภาทุกคนที่ได้แสดงท่าทีที่ห่วงใยประเทศและอยากเห็นประเทศเข้าสู่ความสงบ ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมชุมนุมทุกท่านนะครับ ที่ได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ และก็อยากเห็นประเทศเดินไปตามครรลอง ซึ่ง เราเองก็มีเจตจำนงที่สอดรับกันนะครับ เราก็อยากเห็นสิ่งต่างนั้นเกิดขึ้น ความคลาดเคลื่อนก็เป็นเรื่องของเวลาที่ต้องทำความเข้าใจกัน แต่ทั้งหมดเนี่ยอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนเข้าร่วมในกระบวนการที่จะสร้างความสงบสุข สร้างความถูกต้องให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทย เราก็อยากเห็น ความถูกต้องทั้งหมดได้รับการเผยแพร่คลี่คลายออกมาและก็พิสูจน์ออกมาให้ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ก็ หวังว่า ในการตัดสินใจที่ทางท่านนายกได้แสดงความเห็นชัดเจนว่าอยากเห็นสิ่งต่างนี้มันเกิดขึ้น สภาได้พิจารณาและทุกฝ่ายได้เกิดขึ้น ก็ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการนะครับ เรายอมรับผลการตัดสินทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ขอให้ประเทศ เข้าไปสู่ความสงบสุขและก้าวเดินไปข้างหน้าโดยพร้อมเพรียงกัน ขอบคุณมากครับ